ที่ท่านได้รับชมจบไปแล้วนั้น เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ที่เราทุกคนอยากจะถ่ายทอดให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมค่ะ เรียนท่านนายกเทศมนตรีนครสกลนคร ท่านโกมุต ทีฆธนนท์ และคณะผู้บริหารเทศบาลนครสกลนครทุกท่านค่ะ โรงเรียนเทศบาลศรีรัฐประชานุเคราะห์ ในการนำของท่านผู้อำนวยการเพ็ญฉาศรี เอี้ยงละค่ะ ครูบุคลากรในโรงเรียน ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ น้องอาเมย เด็กหญิงพัชรพรพรหมคำบุตร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และน้องพีท เด็กหญิงประภาวดีศรีสัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม รับหน้าที่เป็นผู้นำเสนอข้อมูลของโรงเรียน และพี่โอม เด็กชายสิทธิพงษ์ป้อมคำ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เป็นผู้จัดทำ Presentation ในการนำเสนอวันนี้ เราทั้งสามคนได้รับหน้าที่ให้เป็นผู้นำเสนอข้อมูลของโรงเรียนให้ทุกท่านได้ทราบค่ะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่สอง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน โดยแบ่งเป็นระดับอนุบาล สี่สิบสี่ คน และระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนค่ะ บุคลากรในโรงเรียนมีจำนวน สิบห้า คน นำโดยท่านผู้อำนวยการเพ็ญชศรี เอี้ยงละค่ะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครู สิบเอ็ด คน เจ้าหน้าที่การเงิน หนึ่ง คน และพนักงานทั่วไป สอง คนค่ะ ลักษณะกายภาพของโรงเรียน โรงเรียนของเรามีพื้นที่ทั้งหมด เก้า ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบสาม ตารางวา มีอาคารที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทั้งหมด ห้า อาคารประกอบไปด้วย อาคารอเนกประสงค์ ซึ่งปัจจุบันใช้เป็นโรงอาหารค่ะ อาคารรัฐอุปถัมภ์หนึ่ง ใช้เป็นสำนักงาน ประกอบไปด้วย ห้องท่านผู้อำนวยการ ห้องธุรการ ห้องภาษาไทย ห้องพยาบาล และห้องประชุมค่ะ อาคารรัฐอุปถัมภ์สอง เป็นอาคารเรียนของนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก มีห้องพิเศษจำนวน ห้า ห้อง คือห้องสมุด ห้องดนตรี ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องสำหรับฝึกหุ่นยนต์ อาคารอเนกประสงค์ เป็นอาคารที่ใช้เรียนพละศึกษา และใช้จัดกิจกรรมต่างๆ เช่นการแข่งขันกีฬา การประชุมผู้ปกครอง อาคารอนุบาล เป็นอาคารที่ใช้ในการเรียนรู้สำหรับน้องอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม และมีห้องสื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยด้วยนะคะ และอาคารสุดท้าย อาคารตรีรัศสวัสดิชัย ใช้เป็นอาคารเก็บวัสดุอุปกรณ์ค่ะ ในส่วนของพื้นที่ในบริเวณโรงเรียน จะมีสนามเด็กเล่น สนามกลางแจ้งให้เด็กๆได้เล่นกีฬา มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ให้เด็กๆได้เรียนรู้ตามอัธยาศัย และทั้งหมดนี้คือลักษณะทางกายภาพของโรงเรียนของเรานะคะ การจัดการเรียนรู้ โรงเรียนของเราเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยในชั้นอนุบาลโรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรที่เน้นพัฒนาทั้งทางด้านอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาตามวัย และในระดับประถมศึกษา โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยยึดตามหลักสูตรแกนกลาง และจัดทำหลักสูตรมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ทั้งด้านดนตรี กีฬา และหุ่นยนต์ ซึ่งแต่ละหลักสูตรสามารถพัฒนาผู้เรียนได้จนประสบความสำเร็จ จนผู้เรียนได้รับรางวัลและนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนได้ค่ะ โรงเรียนได้จัดทำโครงการให้กับนักเรียนซึ่งแต่ละโครงการสอดคล้องกับเป้าหมายยุทธศาสตร์ที่โรงเรียนตั้งไว้ เช่นโครงการวันสำคัญต่างๆ โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษา โครงการกลุ่มสาระทั้ง แปด กลุ่มสาระ นักเรียนทุกคนได้เข้าร่วมกิจกรรม ทำให้ได้รับความรู้และความสนุกสนานและประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ จากการนำเสนอทุกท่านคงได้รู้จักโรงเรียนเทศบาลสี่ รัฐประชานุเคราะห์ของเรามากขึ้นแล้ว แต่ยังมีอีกความภาคภูมิใจของโรงเรียน ที่พวกเราอยากจะนำเสนอนั่นคือ เรื่องผลงานที่พวกเราได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ซึ่งน้องพีชจะเป็นผู้นำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ
ค่ะ สำหรับผลงานของโรงเรียนเราในปีนี้มีทั้งระดับประเทศ ระดับภาค และระดับจังหวัดค่ะ ระระดับประเทศ หนึ่ง เด็กชายกตภี ลอระวี นักเรียนชั้นอนุบาล ได้เป็นตัวแทนจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมการแข่งขันจักรยานขาไถ ระดับประเทศ และได้รับรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด การแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคที่จังหวัดอุดรธานี พวกเราได้รับรางวัลดังนี้ค่ะ หนึ่ง รางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือ ระดับประถมศึกษา สอง รางวัลเหรียญเงินจากการแข่งขันทักษะคอมพิวเตอร์ และการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทย สาม เกียรติบัตรได้เข้าร่วมการแข่งขัน การแข่งขันโครงงานภาษาอังกฤษ และการแข่งขันคัดลายมือระดับประถมศึกษา และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ทีมหุ่นยนต์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันหุ่นยนต์โลจิสติกโรบอทระดับภาคอีสาน ส่วนในระดับจังหวัดเด็กหญิงควรดาคำสงได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การกล่าวสุนทรพจน์เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ และรับรางวัลจากท่านผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะ นอกจากการประกวดแข่งขันที่กล่าวมาแล้ว โรงเรียนยังมีวงดนตรีสากลคือ วงผักผลไม้รวม ซึ่งได้มีโอกาสไปแสดงความสามารถตามสถานที่ต่างๆ ทั้งงานของโรงเรียนและงานระดับจังหวัด ทำให้พวกเรามีความกล้าแสดงออก ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ และได้และได้ความแสดงความสามารถด้านดนตรีอย่างเต็มที่ จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน และเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน และบุคคลภายนอกที่ได้พบเห็นค่ะ
ขอบคุณค่ะพีท ทุกท่านคะ ทุกท่านคงได้เห็นแล้วว่า ถึงแม้โรงเรียนเทศบาลศรีรัฐประชานุเคราะห์จะเป็นโรงเรียนเล็กๆ แต่บุคลากรทุกคนต่างก็มีความมุ่งมั่น ที่จะร่วมกันพัฒนาการจัดการศึกษา ให้สามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มตามศักยภาพ เป็นคนดี คนเก่งของเทศบาลนครสกลนคร และประเทศชาติต่อไป สุดท้ายนี้ทุกท่านสามารถติดตามกิจกรรมและข่าวสารของโรงเรียนเราได้ ผ่านช่องทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนเทศบาลศรีรัฐประชานุเคราะห์นะคะ สำหรับวันนี้น้องอาเมย น้องพีท และพี่โอม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมโรงเรียนของเราในวันนี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับนั่นก็คือการนำเสนอบริบทของโรงเรียนเทศบาลสี่รัฐประชานุเคราะห์นะครับในลำดับต่อไปครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเพ็ญฉัตรศรีเอี้ยงรักขะผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสี่รัฐประชานุเคราะห์กล่าวต้อนรับและนำเรียนในส่วนที่เกี่ยวข้องครับเรียนเชิญครับ